เดินมาหน่อยๆเอื้อน ถ้าไม่รู้บ้านใครนะคะแม่แม่ ขออาศัยน้ำกินก่อน <laughs> ใช่ไหม ตอนนี้ ไม่รู้ไปทางไหนกันหมด ขอน้ำหน่อยเด้อค่ะ <laughs> บ่เป็นหยังอย่าบ่เป็นหยัง ฮะ ไม่ว่าเป็นหยัง เฮ้ยดูดูร้อนร้อน อันนี้บ้านใครตุ้ยนุ้ย บ้านใครไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆดูอ้วนเดินมาไกล
น่าจะเดินตรงไหนวะ
นะ กินก่อนกินก่อน
ฮะ ทำแต่อะไรควายเลย
น้ำปั๊มแหละเป็นว่า <laughs> เค็ม เค็ม ว่าเป็นยังอย่าว่าเป็นยัง เค็มแห้งบ่น้ำยังคะนี่น้ำปั๊มน้ำปั๊มบ่ อืม อ่า เศร้าเศร้า
ไม่เฟ่ไม่เฟ่ว่ะ
อืม ไปผ่านมาพอดีนะแม่แม่นะคะตุ้ยหนุ่ยก็เลยแวะมานะคะ ผ่านบ้านของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านหนึ่ง หลายๆท่านก็คงจะทราบ ตุ้ยหนุ่ยจะไปที่ หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะไกล ก็เลยผ่านเข้ามาทางนี้นะคะ อืม <laughs> เอ๊ะ เคาะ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 ตุ้ยน้อยขอให้ค้าขายร่ำรวยนะคะ ธุรกิจการงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นค่ะนะคะ ขอบคุณที่เมตตาให้กับครอบครัวตุ้ยนุ้ยนะคะ มาโดยตลอดนะคะแม่ๆนะคะ ขอบคุณค่าก่อนไหนขอบคุณค่าก่อนค่าสวยๆก่อน ค่าก่อนเร็วค่าก่อน ไหนหนุนหนุนดูหมาหนุนหมาเห่าหนุน เร็ว เคาะเคาะ อย่าเพิ่งรีบไปแม่ ดูโอ้โหจะเดินไปอย่างเดียวตัวนี้ นะ เนี่ย จะไปอย่างเดียว หันหน้าก่อน ดูนะคะ แม่ไม่อยู่อ้วนไม่รู้แม่ไปไหน แม่โดดงานแน่ๆเลยนะ เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆเคารพสถานที่ก่อนเคารพก่อนเร็วๆเร็วๆ ขอบคุณค่ะสวยๆก่อน ขอบคุณค่ะสวยๆก่อนแล้วก็ไปไปต่อ ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณครอบครัวนะคะ สถานที่แห่งนี้กันด้วยนะคะแม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนได้มาเยือนนะคะได้มานะคะสถานที่ก็ดีใจ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ค่ะ อยากลงเล่นน้ำ อากาศร้อนๆนะคะแม่ๆช่วงกลางวัน เที่ยง ร้อนจริงๆ แม่นุ้ยไม่เคยเจอน้ำ มาดูกันอาจจะลงเล่นหรือเปล่าอืม
ถอยถอย
จะลงเล่น เพราะควันชะงักไว้ก่อน ทำท่าเล็กกินหญ้า ทำท่ากินหญ้าไปก่อน ให้มาดูนะคะ สาวร่างท้วมลงเล่นน้ำแน่ๆเนี่ยถ้าสมมติ อ่าพ่อควานนะคะไม่อยู่ เชื่อได้เลยนะแม่นะคะลงแน่ๆนะคะ น้ำไม่ลึกมากเลยหนุ่ย ขึ้นมาฝั่งนี้ แม่ฝั่งไหนแม่ทางนี้ทางนี้ เร็วๆมาลงตรงนี้อยากเห็น จะขึ้นได้ไหมล่ะอ้วน มาเร็ว ทำท่านะคะเล็มหญ้าไปก่อน โซ่สุดแค่นั้นเองด้วยนุ้ย อากาศร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ โซนหมู่บ้านหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่ง หลังจากที่เดินออกจาก เอ่อนะคะ บ้านของแม่ๆแล้ว ตอนนี้ก็มาพักที่ริมคลองกันก่อน อากาศร้อนมากเดินต่อไม่ไหวนะคะ เริ่มร้อนจริงๆ น้ำอีกแล้วตัวนี้บอก
โอ้อาบน้ำนี่ก็เต็มเลยสร้างอาบน้ำวัดสร้างอาบน้ำ
สั่งอาบน้ำอ่ะ <laughs> มาดูช้างอาบน้ำให้ตัวเอง ไม่ต้องรอครุจากพ่อ ร้อนจริงๆนะคะดูอากาศ ทั้งคนทั้งช้างเดินต่อไม่ไหวจริงๆอากาศเริ่มร้อนแล้วอ้วน นี่น่าจะไปพักกันที่วัดนะคะ ตัวนี้บอกว่าอยากนอนขี้โคลนยังเลยแม่นะคะมีขี้โคลนให้นอนอยู่ ถ้าเป็นคนก็คือแบบเหมือนกับนอนแช่นะคะแช่น้ำแช่น้ำไว้ก่อน ร้อนมาก ไปไหนต่อ เอา จะเดินไปไหนนั่นตุ้ยหนุ่ย ร้อนแล้วเหรอโอ้ยอยากเข้าร่มอยากเข้าร่ม นี่จะเป็นที่พักชั่วคราวนะคะหลังจากที่เดินกันมาแบบเหนื่อยๆกันแล้วดูอ้วนอยากเข้าร่มเพราะว่า เอาเข้าร่มเนี่ยมองมองเข้าร่ม เข้าร่มก็มีแต่เศษแก้วเหลือเกินด้วยหนุ่ยมีแม้กระทั่งอู้ ลวดหนามด้วย เหยียบนี่โดนบัตรพยักแน่
มีนั่นก่อน มีน้ำไม่เล่นดิ
เอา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  ไม่มีแรงเหรอ โอ้เนาะ ถ้าลมมานี่หน้า ไม่อยากจะพูดเลยตัวนี้
กำลังเลย
อืม โอ้ ไงก็ฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะแม่แม่ดูสัมภาระนะคะ ดูพวกวัน หน้าตา
อายีแล้ว
เมื่อบ้านบ่
ตายีแล้ว
เมื่อบ้านบ่
อย่าง
สู้ต่อบ่
ทอ
สู้ต่อ
เหนื่อย
ชูสองนิ้วสิ
เหนื่อยก็พัก
บอบอบอ พวกวันนี่แหละคือแบบ เฮ้ยเนาะให้เสร็จภารกิจของเรากันก่อนค่ะแม่แม่นะคะ
ภารกิจยังไม่เสร็จครับ
ภารกิจยังไม่
แต่ใกล้แล้ว
นะคะ ก็จะเป็นความจริงแล้วนะคะยังขาดคะแนนอีกไม่มากสำหรับรถนะที่ว่าจะเอาออกมา
ไม่ร้อนหรอกตุ้ยนุ้ยน่ะ
รถคือคือเขาเรียกอะไรนะพ่อควัน ตอนนี้ก็เริ่มนะคะที่แบบ
เออเออลงหน้าเขาเนี่ย เอ๊ะ
ถึงไหมนั่น
ไม่ถึงโอ้ย เอ้ย
เกินไปเกินไป ช่วงนี้ไม่มีนาลงตุ้ยนุ้ยนะคะชาวบ้านพากันทำนานาปลังแล้ว เกินเกินเกิน เกินเลย เกิน ไม่ต้องไปช่วยดำนาเขาเกิน ดู โอ้
ขึ้นไหน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะล่าสุดณตอนนี้เรายังอยู่ที่กำมะลาไสยกัน ไม่ไปไหนจริงๆนะไม่ ไปไหนไม่ได้นะคะมาดูลูกสาวนะคะแบบว่าเดินเดินเล่นน้ำ พักเหนื่อยกันก่อน แล้วค่อยเดินไปต่อกันนะคะตามไปตามหมู่บ้าน
ไปตามหมู่บ้าน
ละแวกหมู่บ้านนี่คือแบบ ดูสิคะนะคะดูถนนแต่ละหมู่บ้านนี่คือค่อนข้างที่จะรอยต่อไกลมาก ไกลจริงๆถ้าเข้าเมืองก็ร้อนมากนะคะร้อนมากรถเยอะรถเยอะมากนะคะอุปสรรคของเราชาวช้างออนทัวร์นะคะเข้ามาเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแม่ๆนะคะ
ตอนนี้ก็ ออก ออกมาอยู่แถวแถว หมู่บ้าน ออกมาแถวแถวหมู่บ้านแล้วพอที่จะมีน้ำมีหญ้า
ยังหาที่พักไม่ได้นะคะวันนี้ เราจะไปไหนกันต่อ พิกัดที่ไหน
บ้านเสียว
โอ้ยเนาะ พิกัดบ้านเสียว
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆร้อนก็พักก่อน
ตอนนี้ก็พักพักเบรกกันก่อน ยังไม่ถึงจุดหมายกันนะคะ พักกันก่อน ต้องไปเรื่อยๆแล้วค่ะแม่ๆตอนนี้
บ้านนี้หนึ่งวันบ้านนี้หนึ่งวัน
ดูตุ้ยนุ้ยกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจกันเยอะๆเลยนะคะแม่ๆนะคะ วันไหนที่ตุ้ยนุ้ยกลับบ้านนะคะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะ ใกล้แล้วค่ะนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ มาอีกไม่มาก รู้สึกว่าจะเหนื่อยทั้งช้างเหนื่อยทั้งคนสำหรับคนนี้คือเริ่มท้อแล้ว <laughs> ช้างก็เริ่มเหนื่อยแล้วเนาะพวกวัน <laughs> แต่ว่าอุปสรรคนะคะ ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ รออีกนิดนึง นะคะสำเร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ว่าจะไปหนทางไหน ภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินค่ะแม่ๆนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หลายๆคนหลายๆท่าน ก็ไม่อยากออกมากันนะคะ ไม่อยากออกมา แต่ว่าความจำเป็นนะคะนะคะ ความจำเป็นล้วนๆนะคะสำหรับครอบครัวจริงๆนะคะ ย่างได้บ่เนาะนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันนะคะ กับคลิปหน้ากันนะคะ กับบรรยากาศตุ้ยนุ้ยเล่นน้ำเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ